รัฐบาลมีนโยบายการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเร่งด่วน เนื่องจากปัญหายาเสพติดมีความซับซ้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ค้าและผู้ซื้อมีการปรับตัว รวมไปถึงวิธีการสร้างช่องทางติดต่อการซื้อขายโดยผ่านสื่อออนไลน์ รวมไปถึงขั้นตอนการผลิต ยังมีการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงทำให้สามารถผลิตได้จำนวนมากขึ้น อีกทั้งยังมีการสร้างแรงจูงใจลดราคาให้กับผู้เสพ ด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เล็งเห็นความสำคัญของการแก้ปัญหายาเสพติด และมีเป้าหมายหลักคือลดจำนวนผู้เสพติดยาเสพติด ลดอาชญากรรม และตัดวงจรผู้ค้าให้ครบทุกมิติ จึงได้มีการจัดทำโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน ในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติด ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล พุทธศักราช 2567 โดยได้ส่งมอบภารกิจสำคัญนี้ให้ดำเนินการทั่วประเทศ พร้อมทั้งสนับสนุนการจัดทำโครงการและงบประมาณจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทสรายุทธสงวนโพไข่ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 หลังจากที่ได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญในครั้งนี้ ได้มีการขับเคลื่อนโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติด ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ประจำปีพุทธศักราช 2567 พร้อมกับกำชับพลตำรวจตรีอนุวัฒน์สุวรรณภูมิ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น ส่งมอบโครงการดังกล่าวให้แก่สถานีตำรวจภูธรทั้ง 30 แห่ง โดยรับมอบโครงการและดำเนินการในพื้นที่เป้าหมายในทันที และได้สั่งการให้พันตำรวจเอกถนอมสิทธิ์วงศ์วิจารณ์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น พันตำรวจเอกพีรณัฐงามเลิศรัตนชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวาง พันตำรวจโทประชาชาติใจคม รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวาง หัวหน้าชุดปฏิบัติการ พร้อมทั้งชุดปฏิบัติการสถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวาง ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการในพื้นที่เป้าหมาย คือบ้านคำนางปุ่มหมู่ 3 ตำบลเขาสวนกวาง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น โดยมีกำหนดระยะเวลา 3 เดือน เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ถึงวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าว มีข้อมูลการแพร่ระบาดยาเสพติดอยู่ในระดับที่รุนแรง และก่อให้เกิดปัญหาในชุมชนอย่างมากมาย ประชาชนตกอยู่ในภาวะแห่งความทุกข์ ทั้งกายและใจ ทำให้ความหวังของทุกคนที่จะทำให้ชุมชนรอดพ้นไปจากยาเสพติดจึงเป็นไปได้ยาก จนกระทั่งเมื่อต้นเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมานั้น พันตำรวจเอกพีรณัฐ งามเลิศรัตนชัย ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวาง พร้อมคณะชุดปฏิบัติการ โครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน ในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติด ได้ชี้แจงแนวทาง รวมถึงเป้าหมายในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้กับผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่ให้เข้าใจในเบื้องต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกระบวนการของการทำงานของชุดปฏิบัติการโครงการของสถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวางที่ใช้ขั้นตอน CBTX หรือชุมชนบำบัดทำให้ชุมชนบ้านคำนางปุ่ม จากที่เคยสิ้นหวัง กลับมามีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งชุดปฏิบัติการโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนของสถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวางดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามขั้นตอน CBTX หรือชุมชนบำบัด โดยมีขั้นตอนการทำงานดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นเตรียมการ ประชุมร่วมกับอำเภอ สาธารณสุข และหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง วางแผนตั้งชุดปฏิบัติการ จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการโครงการ ดำเนินพิธีเปิดโครงการ และทำการประชาคม จัดให้มีการลงนาม MOU ประชาคม บันทึกข้อตกลงร่วมกัน ชุดปฏิบัติการลงพื้นที่สืบสภาพชุมชน พบปะแกนนำ และแสวงหาความร่วมมือ ขั้นตอนที่ 2 ขั้นปฏิบัติการ การเข้าพื้นที่สร้างแนวร่วม การเอ็กซเรย์ในพื้นที่ การกลั่นกรองบุคคล ครัวเรือน ผลที่ได้รับคือ สามารถค้นหาผู้เสพในพื้นที่บ้านคำนางปุ่มได้จำนวน 32 ราย โดยทั้ง 32 ราย มีความสมัครใจเข้าร่วมโครงการ นำเข้าสู่กระบวนการบำบัดกับฝ่ายสาธารณสุข และพบแพทย์อย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีการจดบันทึกข้อมูลผู้เข้าร่วมบำบัดในระบบชุมชนยั่งยืนออนไลน์ และจากความร่วมมือบูรณาการทำงานทุกภาคส่วนอย่างเข้มแข็ง มีการจัดประชุมวางแผน มอบหมายหน้าที่ ลงพื้นที่พบปะประชาชนในชุมชน รวมถึงได้จัดกิจกรรมให้แก่ผู้เข้าร่วมบำบัด เพื่อสร้างสภาพร่างกายและจิตใจ เช่นกิจกรรมเข้าพบแพทย์อย่างต่อเนื่อง กิจกรรมครอบครัวชุมชนบำบัด กิจกรรมกีฬาบำบัด กิจกรรมศาสนาบำบัด กิจกรรมดนตรีบำบัด และกิจกรรมอาชีพบำบัด เป็นต้น อีกหนึ่งกระบวนการที่สำคัญ คือกิจกรรมผ้าป่าเบาะแส โดยชุมชนแจ้งข้อมูลรายละเอียดของผู้ค้ารายสำคัญ โดยทำการปกปิดข้อมูลรายละเอียดผู้ให้ข้อมูล ขั้นตอนที่ 3 ขั้นส่งต่อความยั่งยืน หลังจากที่ได้ขับเคลื่อนดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ชุดปฏิบัติการโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดพร้อมภาคีเครือข่ายร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินงานเตรียมส่งต่อความยั่งยืนให้กับชุมชนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 สรุปผลผู้เสพที่เข้ารับการบำบัดแยกประเภทผู้ที่มีความสามารถลดละเลิกการใช้ยาเสพติด ประสานฝ่ายสาธารณสุขและคณะกรรมการคุ้มของแต่ละคุ้ม ร่วมกันจัดทำตารางพบปะพี่น้องประชาชนรวมทั้งจัดทำแผนการตรวจเยี่ยมติดตามสุขภาพประชาชนอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ 2 ส่งเสริมความมั่งคั่งให้กับผู้เข้ารับการบำบัดเพื่อให้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาหรือมีช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว ด้านการส่งเสริมอาชีพในอำเภอเขาสวนกวางรับหลักการในการส่งเสริมอาชีพให้ผู้บำบัดเพื่อให้มีทักษะและฝีมือ ความรู้ความสามารถมีทัศนคติที่ดีและเป็นที่ยอมรับในสังคมต่อไป ข้อที่ 3 สถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวางฝ่ายปกครองผู้นำท้องถิ่นร่วมกับผู้นำชุมชนบูรณาการทำงานร่วมกันจัดทำแผนตารางเวรมีคำสั่งออกปฏิบัติงานอย่างชัดเจน โดยชุมชนร่วมกับตำรวจจะตั้งจุดตรวจจุดสกัดทุกวันป้องกันการเกิดปัญหาภัยอาชญากรรมหรือเหตุที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนภายในชุมชนโดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการคุ้มทุกคุ้ม ข้อที่ 4 การประชาสัมพันธ์ โดยประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานให้กับชุมชนอย่างทั่วถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้รับสนับสนุนงบประมาณจากองค์กรภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหายาเสพติด สำหรับเป้าหมายหลักของการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่บ้านคำนางปุ่มหมู่ 3 พบว่ามีแนวโน้มในการใช้ยาเสพติดในระดับที่ดีขึ้น สามารถควบคุมความเสี่ยงของผู้ที่มีอาการทางจิตหรือความวุ่นวายภายในชุมชนได้ รวมถึงจุดขบวนการและตัดวงจรยาเสพติดกับผู้ค้ารายสำคัญในพื้นที่ สิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมาจากความร่วมมือของภาคีเครือข่ายของทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567